มันเป็นห้องลับหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บว้าวว้าวแกคือเป็ดเหรอ ว้าวเออมันตามมาแล้วเฮ้รอเล่รอเล่รอเล่แล้วนี่ห้องอะไรว้าวปอมปอมตายตายแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะไหนลองกดดูดิ ในที่สุดข้าก็กลับมาเนื่องจากตอนนี้เข้าสู่ฮาโลวีนแล้วดวงวิญญาณข้าได้ถูกปลดปล่อยอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาแกล้งไอ้เจ้าของบ้านนี่อีกรอบซึ่งตอนนี้มีเทศกาลฮาโลวีนมีฟักทองที่ต้อนรับผีคอยอย่างฉันแล้วก็มี รถเข็นอ่ะ แต่การรถเข็นมาทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้เอ้ามีค้างคาวด้วยวันนี้เจ้าค้างคาวทั้งห้องนี้โอ้โห Happy Halloween และไอ้เจ้าปู่นี่ก็จะต้องกลับมาโดนหลอกอีกรอบหนึ่งเนื่องจากข้ากลับมาทวงบ้านนี้ของข้าคืนเฮ้ยบักนี่มาดิดิบักตะไดโลตะละล่าดิไอ้คุณปู่มันอยู่ไหนวะเอาล่ะฉันจะขึ้นไปด้านบนแต่กี้ได้ยินเสียงคนร้องอ้าว คุณปู่มันแต่งฮาโลวีนว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีประตู teleport ด้วยนะครับเฮ้ยอ้าไอ้ไอ้คุณปู่มึงใจเย็นไอ้คุณปู่กลายเป็นแดร็กคูล่าใจเย็นคุณปู่ใจเย็นกูเป็นผีนะเว้ยไอ้มึงให้เกียรติกูด้วยงานนี้เป็นงานของกูนะเว้ยงานฮาโลวีนไอ้คุณปู่โง่โชคดีนะไอ้โอเคโอเคทะลุมิติจึ๊บอ่ะอ่ะอะไรวะเนี่ยแม่งหลอกกูเข้ามาห้องน้ำนี่ว่ะอ่ะไอ้คุณปู่ไอ้เดี๋ยวก่อนเกมนี้มีภารกิจด้วยเฮ้ยภารกิจใหม่หาไข่ Easter egg เหรอคือไอ้รถเข็นนี่คือมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่อ่าขโมยของเหรอหรือว่ายังไงลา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 ช้อปปิ้งบ้านไอ้ปู่ดินี่ใส่นี่โอเคไอ้ไอ้ปู่มันมาแล้วหนีแล้วเข็นรถขึ้นไปชิบหายเดี๋ยวก่อนไอ้ขอกู้แป๊บนึงกูขโมยมา อ๋อช่วยด้วยมันตีหัวกูแตกกูตายอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่กรอบรูปกูขายแม่มเทียนขายแม่มแล้วจากนั้นหาประตูมิตินะครับเออประตูมิติอยู่นี่โอเคเราอาจจะต้องเข็นมันเข้าไปด้วยนะฮะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันดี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 โอเคประตูเปิดแล้วนะครับต้องเข็นเข้าไปด้วยยังไงแล้วเข้าไปยังไงโอเค โอเคเราเข้ามาในเอ่อศูนย์รับของพวกปีศาจนะครับมาที่เต็มไปด้วยเหล่าผีปีศาจ monster มากมายซึ่งต้องไปขายกับยายเจดี้หรือเปล่าสวัสดีครับเจ
เธอมีของหรือเปล่า
อ่ามีครับนี่ครับเจผมขโมยรูปมาได้
เอาของไปใส่ที่ตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงปากนั่นน่ะ
นี่เหรอโอเคอ้าวนี่อ่ะใส่ได้ F อ้าวเวรกรรมไม่ดีเหรอเจครับแล้วผมได้อะไรเนี่ย
โอ้ได้คะแนนยังไงล่ะ แล้วแกก็เอาคะแนนนี้ไปซื้อของได้
แล้วไอ้ตัวนั้นมันกินไปทำไมล่ะน่ะ
โอ้ที่นี่เราจะเอาของของโลกมนุษย์เอามาให้ปีศาจเรากินแล้วก็แปลงเป็นพลังงานให้กับไฟของโลกปีศาจยังไงล่ะ
อย่างนี้ก็มีแล้วดูซิมีอะไรอีกอันนี้คือตัวอะไรวะเนี่ยแคสเปอร์ผีน้อยปะเนี่ยเอ้ยหวัดดีเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นที่กดน้ำร้อนปะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันมีน้ำออกมาน้ำของไอ้นี่เหรอแล้วต่อมาได้ไงร้านค้า อ๋อนี่ไงเราเอาตังค์นี่ครับมาซื้อของมากมายของของปีศาจตอนนี้เรามีสองร้อยห้าสิบโอ้พระเจ้าช่วยของเยอะเลยนะเนี่ยแล้วต่อมาก็มีไอปีศาจนี่ปีศาจหอยทากเหรอเนี่ยแม่งน่ากลัวยังไงวะเนี่ยแล้วก็เออต่อมาก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนแกหนีไม่รอดแน่อ่ะแล้วต่อมาเราก็เปลี่ยน skin แขนเราได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นได้หมดเป็นกิ้งก่าก็ได้เป็นปลาหมึกก็ได้อ่ะแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอันนี้สถานที่เก็บคอลเลกชันหรือเปล่าน่าจะมีประมาณนี้เฮ้ยอ๋อสวัสดีครับคุณฟักทองคุณไลกาดูดิตามองผมไม่ขยับเลยนะครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กใหม่ที่นี่ครับอืมเอาละต่อมาขอเดินสำรวจหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างประตูเปิดสิครับประตูเปิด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 เอ๊ะ เอ๊ะเปิดไม่ได้ อ้าวกูลืมไปว่ากูเป็นผีด้วยว่ะกูเดินทะลุประตูได้นะครับโอเคแล้วต่อมาก็โอ้โห ที่นอนของไอ้คุณตากลายเป็นสุสานแดคูล่าไปแล้วนะครับดูดินะครับเข้าไปในนี้มีอะไรโอ้ใจเกเรนิดๆนะเนี่ยสงสัยมันเอาไปล็อกตัวเองมั้งครับนะอ่ะแล้วจากนั้นเอานี้ออกมาแล้วก็โอ้นี่ไงท่านผู้ชมไข่ชีเซกที่เราต้องตามหาใช่ไหมหนึ่งชิ้นใช่เลยแน่แน่แน่นอนแล้วต่อมาก็เอออันนี้คืออะไรวะเนี่ย กลิ่นเหม็นๆท่านผู้ชมกูเลียขี้ท่านผู้ชมผมเพิ่งเลียขี้ไปอ่าแล้วต่อมาก็ห้องน้ำมีผีหลอกวิญญาณหลอนผมว่าในบ้านผีสิงนี่ถึงแม้ผมจะเป็นเจ้าของบ้านเมื่อสมัยก่อนผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าก่อนหน้านี้ใครเป็นเจ้าของบ้านอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะมีความลับของที่นี่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับในห้องห้องนี้เราต้องหาให้เจอไฟสองโอ้อันนี้มีรอยนิ้วมือนะครับมันเป็นห้องลับหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บโอ้ว้าวว้าว We are not alone เราไม่ได้อยู่เดียวดายอ่ะท่านผู้ชมนี่มันเอเลี่ยนตัวเขียวอะไรวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในบ้านที่เราอยู่หรือไงวะเนี่ยจับหน่อยจับน้องชายกันหน่อยรู้สึกว่าไหมมันเหมือนตัวนั้นน่ะก็มาโดกซีตาอ่ะไอ้ก็มาก็มาโดซีตาอ่ะไอ้ ว้าวท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเอเลี่ยนแม่งอ้วกเป็นแสงอ๋อมือไปโดนปุ่มหรือเปล่านี่เอ้าลูกตาเลเซอร์นะครับไอเอเลี่ยนนี่แม่งเท่ว่ะดูดิผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในห้องของพวกชายชุดดำนะครับที่ตามหาสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติแล้วแว่นนี่ทำอะไรได้นะครับวางทะลุอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ว่ะเอ้าบักเอเลี่ยนมึงใส่ไว้เด้อ เอ้าใส่ไว้อ้าวกูใส่เองซะงั้นแต่นี่มันเป็นมันเป็นเป็นคลื่น ไวไฟ ว่ะท่านผู้ชมเหมือนเราจะต้องแบบต้องไปหาแบบบัตรอะไรหรือเปล่านะครับนะนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าโอ้ นี่ไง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 ใช่ปะนี่โอเคเปิดแล้วอู้ยังไง อ่าโอเคเอาล่ะอ่าเดี๋ยวก่อนนะ กูไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเมื่อตะกี้ผมผมอยู่แถวห้องน้ำไอ้คุณปู่นั่นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอยู่ดีผมมาอยู่นี่ได้อะเหมือนผมกำลังจะหาอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมเหมือนผมจะหาอะไรสักอย่างในห้องคุณปู่นะครับโอ้มีผีหลอกวิญญาณหลอนด้วยว่ะอืมเหมือนผมเจออะไรสักอย่างแต่ผมลืมว่ะแล้วนี่อะไฟตรวจอาจจะเจออะไรก็ได้นะครับในห้องห้องนี้อืมเจอหน้าตัวเองไหมนะครับนะโอ้ท่านผู้ชมในนี้เขียน Area 51ว่ะผมว่ามันจะต้องมีความลับอะไรเจ้าโอ้โอ้ นี่มันรอยนิ้วมือใครวะเนี่ยเออสัมผัสดูดิอาจิ๊บ อ๋อท่านผู้ชมมีประตูลับด้วยนะครับประตูลับแล้วก็มีเอเลี่ยนท่านผู้ชมมีเอเลี่ยนอยู่ในบ้านเราสวัสดีเจ้าเอเลี่ยนจะเป็นผีนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งตื่นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะเออแล้วนี่คือห้องอะไรวะเนี่ยแกก็ห้องพวกสำนักงานที่มันไล่ล่าเอเลี่ยนนะครับนะดูดิครับแล้วก็มีแว่นแล้วก็มีกล่องอะไรสักอย่างที่เราเปิดไม่ได้มันเปิดยังไงวะเนี่ยเราต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อสแกนนะฮะเออแล้วดูดิมีชุด เอ็ม ไอ บี ด้วยโอ้นี่ไงบัตรคีย์การ์ดหรือเปล่าเอาไว้ใส่ดีปะ นี่นะครับว้าวเจ๋งว่ะท่านผู้ชมดูมีคล้ายๆเหมือนเข็มฉีดยาด้วยนะครับท่านผู้ชมมันเล็กกระจิ๋วหลิวน่ารักจังเลยอ่ะ ว้าวท่านผู้ชมยิงโคตรแรง ตูม นี่เป็นปืนเอเลี่ยนสุดอันตรายนี่หว่าแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะมันเอาไว้ทำยังไงเอาไว้ใส่อย่างเงี้ยไหนลองกดดูดิ ท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นกับกูอีกแล้วเมื่อความทรงจำบางอย่างของผมมันหายไปผมจำได้ว่าผมอยู่ไอ้ห้องคุณปู่นั่นห้องน้ำของมันแล้วผมเจออะไรสักอย่างแล้วผมก็ลืมเอาเป็นว่ากูไม่ไปแล้วห้องนั้นห้องนั้นอันตรายโอเคแล้วต่อมานะครับเราจะเอ่อลองเข้าไปในช่องอากาศนี้เอ้ยว้าวอุ้ยอะไรอะห้องนี้มีอะไรสักอย่างคืออะไรวะเนี่ยห้องแห่งความลับหรือว่านี่คือความลับของไอ้คุณปู่นี่ทำไมคุณปู่นี่ไม่เคยเปลี่ยนเสื้อโค้ชเลยใส่แต่เสื้อตัวเดิมและนี่คือรูปถ่ายที่ไอ้คุณปู่นี่ขุดหลุมอะไรสักอย่างแล้วนี่คืออะไรอ่ะอ้าวเฮ้ย
Hello, how are you?
แกคือตัวอะไรเนี่ยแกคือเป็ดเหรอ ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ไก่นี่คือปืนเหรอมันปล่อยไข่วะอ่ะดู ตุ้มโอ้โห ตุ้มพลังยิงของไข่โคตรแรงตุ้มตุ้ม ไอ้ไข่นี่ไม่ได้ปล่อยไข่ออกจากตูดนะแต่ปล่อยออกจากปากดูดิปุ้ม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 โอเคเจ๋งดีนะครับตรงนี้ก็มีเครื่องอุปกรณ์มากมายแล้วส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเอกสารนะครับนะสำหรับข้อมูลการตดของไอ้คุณปู่นั่นอะไรเนี่ยกูมาทำวิจัยการตดของไอ้คุณปู่นี่เหรอผมว่านี่น่าจะเป็นห้องนักสืบของอะไรสักอย่างแต่ผมจะแต่งตั้งตัวเองเป็นเชอร์ล็อกโฮม อืมผมจะไปสืบสวนความเป็นไปได้ของที่นี่โอเคเรามาฟังเทปกันเถอะอ่ะแล้วท่านผู้ชมต่อมาในกระดานนี้นะครับนะมันมีเขียนด้วยใน paper นะครับในในวันที่สองเนี่ยมันบอกว่ามีกระดาษชำระนะครับนะอะไรสักอย่างแล้ววันที่สามก็บอกว่ามีเอเลี่ยนด้วยว่ะเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนในบ้านนี้เหรอเกมนี้นี่เริ่มปริศนาไปเรื่อยๆเลยเนี่ยโอเคแต่ผมจะเอาไก่ไอ้นี่ไปด้วยเอาไก่นี่แหละแม่งพังของแม่งเลยปิ้วปิ้วแตกข้าวของพังหมดเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้คุณปู่มาแล้วสวัสดีครับไม่ตกใจเลยเหรอเอ้ยแล้วต่อมาหุ้ยมีน้องหมาด้วยอะไรวะเนี่ยน้องหมามาได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเจอตัวนี้เลยเดี๋ยวก่อนไอ้หมาบ้ามีน้องหมาชิวาว่าด้วยสวัสดีเจ้าหมาชิวาว่าในชีวิตฉันไม่เคยเจอหมาชิวาว่าเลยขอจับตัวแกหน่อยเออดูดิดูดิหมาชิวาว่ามันไล่ผมอ่ะหมามีเซนส์เห็นผีได้นะครับท่านผู้ชมกูไปแล้วกูไปแล้วโอเค โดนหมาเอ้าหมาแม่งทะลุหมามึงเป็นผีปะเนี่ยหมาทะลุประตูได้ไงวะหรือมันต้องการอะไรไอติมปะไอติมไอติมไอติมช็อกโกแลตช็อกโกแลตเรามาเป็นพันธมิตรกันนะไอหมาน้อยกินเข้าไปมันไม่ยอมกินเลยว่ะกูกินเองก็ได้เอาแล้วผู้ชมต่อมาผมว่าผมจะไปหาเอเลี่ยนในห้องนักสืบนั้นที่มันบอกว่าผมว่าในห้องนั้นมันต้องมีปริศนาอะไรในห้องน้ำของคุณปู่แน่นอนเลยถ้าผมไปทีไรผมได้เริ่มกลับมาจุดเริ่มต้นตลอดเลยไม่เข้าใจโอเคเอาละในห้องนี้มันเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับมีปริศนาด้วยดิมีตัวเลขเป็ดด้วยซึ่งไม่รู้มันทำหน้าที่อะไรเฮ้ยไอผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยบอกเลยดิอ่ะว่างๆกูทำสะอาดพื้นห้องให้คุณปู่ดีก็ได้เอาเป็นผีที่ทำงานบ้านเป็นด้วยนะครับแล้วต่อมาก็เอ้าเอ้ยท่านผู้ชมจำไอ้แมงมุมที่มันอยู่ในห้องนี้ได้ปะมันตายท่านผู้ชม จำมันได้ไหม นะครับมันตายท่านผู้ชมอ่ะแล้วต่อมาเราจะลองเอานี่ที่ล็อกกุญแจมือนะครับลองเอาไอ้ใส่ลุงนั่นดูจะเกิดอะไรขึ้นอ่าเอาละไอ้ปู่โง่ เอาดิล็อกแขน ล็อกยังไงวะอ้าวชิบหายของปลอมโอ้ยจะตายชิบหายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้มันวิ่งมาแล้วดิโยนโยนจากเข้ามากูด้วย
เฮ้ยบินขึ้นชั้นสองบินขึ้นชั้นสองบินขึ้นชั้นสอง
เออมันตามมาแล้วชิบหายโอเควิ่ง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 บอมบ์ดิโลช่วยกูทีบอมบ์ดิโลกูรู้มึงทำอะไรมันได้เออโยนใส่มันเลยโอเคถ่วงเวลาไว้โอเคเราต้องหาประตูทางออกโอเคท่านผู้ชมมันวิ่งเข้ามาแล้วประตูทางลับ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 เปิดดิวะเปิดดิวะโอเคโอเคเฮ้รอเล่รอเล่รอเล่ เฮ้แล้วนี่ห้องอะไรว้าวเอเลี่ยนท่านผู้ชมมีเอเลี่ยนในห้องนี้ด้วยน่าจะเป็นห้องลับสำหรับจับพวกเอเลี่ยนนะครับนะเออแล้วมันมาอยู่ในบ้านผีสิงนี้ได้ไงวะนะครับแล้วนี่คืออะไรบัตรทุกอย่างมันแปลกไปหมดเลยมันคือห้องทดลองนะฮะแล้วต่อมาไหนอันนี้คืออะไรแว่นเอาไว้ใส่ให้มันดูโก้หรือว่ายังไงวะอ่ะกูใส่แล้วกันกูดูโก้ไหมเอ้ยสวัสดีเจ้าเอเลี่ยนว้าย มันมาตาเลเซอร์ใส่กูเฮ็ดยังเนี่ยบักดิโอเคแล้วต่อมาไอ้กล่องบ้านนี่มันเปิดยังไงวะเนี่ยสแกนลายนิ้วมือหรือว่าทำยังไงมันเหมือนจะต้องใช้คีย์การ์ดนี่นะใช่หรือเปล่าเอาลองดูฟึบอ่ะโอเค ถูกต้องนะครับตอนนี้เรามีเอ่ออะไรไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรวะเนี่ยเออ มันเอาไว้ทำอะไรมันเป็นแฟลชออกมานะครับแล้วต่อมาอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้เข็มฉีดยามั้งนี่ฉีดใส่เอเลี่ยนเบิ้ง นี่ ฉีดบักเอเลี่ยนอ้าวดิ้นเว้ยเฮ้ยแม่งดิ้นเว้ยเฮ้ย แล้วต่อมาว้าวอ่าเจอคุณปู่พอดีคุณปู่ครับผมไม่รู้ว่าอ่ะ อ่ะโดนใส่หัวกูอันนี้คืออะไรเข็มฉีดยาเอาเข็มฉีดยากูไปกินต้มดิจริงเป็นไงขี้แตก เออเป็นไง ต้มดิ รู้สึกยังไงบ้างเราตีแต่หัวกูอยู่นั่นแหละอ้าวโกรธอ่ะมึงโกรธเหรอรู้จักเปิดเอเลี่ยนเปล่านี่ไม่ใช่เข็มฉีดยาโง่ๆตีเนี่ยยิงแม่ง อย่าซ่าอย่าซ่าบักปูตุ้มป้อมป้อมตายตายเออหายไปเลยตายแล้วคุณปู่ตายแล้วแล้วนี่ขาใครเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีนี่นะกูไม่รู้ทำอะไรได้เออ อ๋อ อะไรวะเนี่ยเออเฮ้ยทำไมวันนี้ตื่นมาฉันรู้สึกเพลียจังเลยเหมือนได้ทำอะไรไปทั้งวันแล้วแต่ฉันเพิ่งตื่นเองนะเนี่ยเออโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ จบไปเท่านี้แหละแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ฮาโลวีนแล้วด้วยแต่เดี๋ยวผมค่อยมาแคสละกันเพราะวันนี้ผมเหนื่อยมากผมไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมผมถึงเหนื่อยขนาดนี้คลิปนี้มีแค่นี้พอละกันโอเคเปิดมากูก็จบเลย